แม่บ้านเหรอ แล้วทำไมไม่ใส่ชุดแม่บ้าน
อ๋อ พอดีหนูท้องอยู่อะค่ะ
แล้วเสนอหน้ามานั่งเก้าอี้ท่านประธานทำไม สำออยขนาดนี้ ไม่ลาออกไปเลยล่ะ ไปล้างห้องน้ำให้ฉัน
แต่เฟิร์นเขาท้องอยู่นะคะ
น้องดาววีคิดสมาย
เออเฟิร์น นี่ท้องได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
หกเดือนกว่าแล้วจ้ะ
แล้วนี่รู้เพศหรือยัง
ยังเลย ฉันรอลุ้นเอาน่ะ
จ้า แล้วอยากได้ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
หญิงหรือชายก็ได้ ฉันรักหมดแหละ
เฮ้ยเฟิร์น เป็นไรอ่ะ เป็นไรปะเนี่ย ไหวเปล่า นั่งก่อน นั่งก่อน
ฉันเวียนหัวนิดหน่อยน่ะ
ไหวปะเนี่ย ไม่ไหวเธอก็นั่งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันทำต่อเอง
จ้ะ ขอบคุณนะออม
นั่งก่อน
เออขอโทษนะครับคุณ
อะไร มีอะไร
ที่จอดรถตรงนั้นนะครับ มันจอดไม่ได้นะครับ เป็นที่สำหรับคนพิการ
ฉันจอดแบบเดียว เดี๋ยวตอนเย็นฉันก็กลับแล้ว
เออไม่ได้จริงๆครับ เดี๋ยวเผื่อมีคนพิการจริงๆมาจอด เขาจะเดินมาที่บริษัทลำบากนะครับ
ต้องพิการใช่ไหม ถึงจะจอดได้
เออใช่ครับ
นี่ไง แกเห็นไหม
เออทำไมเหรอครับ
ก็นิ้วก้อยของฉัน มันสั้นกว่านิ้วอื่นไง ทีนี้ฉันก็พิการละ ให้ฉันจอดได้หรือยัง
เออคือ
ถอยไปเลยนะ ถ้าฉันเข้างานสาย แล้วโดนหักเงิน ฉันจะมาเล่นงานแก
อะไรของเขาเนี่ย
เออเฟิร์น ถ้าเธอไม่ไหว เธอบอกท่านประธานก็ได้ ท่านประธานใจดีจะตาย เขาน่าจะให้เธอพักก่อนนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร
เออหวัดดีค่ะ คุณ
แม่บ้านเหรอ ฉันมาพบท่านประธาน
อ๋อ ท่านประธานน่าจะออกไปข้างนอกอะค่ะ แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ
ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่
อ๋อ ค่ะ ผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
เธอเป็นใครเนี่ย
อ๋อ เฟิร์นค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ
แม่บ้านเหรอ แล้วทำไมไม่ใส่ชุดแม่บ้าน
อ๋อ พอดีหนูท้องอยู่อะค่ะ แล้วชุดแม่บ้านของบริษัทก็ยังไม่มาค่ะ
แล้วเสนอหน้ามานั่งเก้าอี้ท่านประธานทำไม
เออ ขอโทษค่ะ พอดีหนูเวียนหัวนิดหน่อยอะค่ะ
ไฟสูง ที่อื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่นั่ง หรือว่าเป็นแค่แม่บ้าน แต่ฝันอยากจะเป็นประธานบริษัท
หนูเป็นคนให้เฟิร์นไปนั่งตรงนั้นเองค่ะ เฟิร์นเขาท้องอยู่ ต้องนั่งเก้าอี้สบายๆ ก็มีแต่ตรงนั้นแหละค่ะ
ท้องเหรอ ท้องเราใช้ความน่าสงสารมันนั่งเก้าอี้ท่านประธาน สำออยขนาดนี้ ไม่ลาออกไปเลยล่ะ มาทำงานแล้วเป็นภาระคนอื่น จะมาให้เสียเวลาทำไม
คุณคะ หัดเห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้างสิคะ
อยากโดนอีกคนหรือไง
ไม่ค่ะ
ก็ดี งานพวกเธอสองคนก็ออกไปได้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว
คะ
เธอลืมน่ะ เก็บสิ
ค่ะ
เฟิร์นไม่ต้อง ใครที่ทำหล่นก็ให้เขาเก็บสิ ไปกันเถอะ
หืมนางพวกนี้ เดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันจะออกให้หมดเลย
กินเยอะๆนะตัวน้อยจะได้โตไวๆ
จ้า
อ่ะ กินนมต่อ
เอาเอาเอากินอะไรกันจ้าสาวสาว
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้าสวัสดีอืมเฟิร์นท้องเธอใหญ่ขึ้นนะกี่เดือนแล้วเนี่ย
หกเดือนกว่าแล้วค่ะ
กินเยอะๆนะเออนี่ถ้าเธอทำงานไม่ไหวบอกฉันได้นะฉันจะได้ให้หยุด
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
จ้าฉันไม่กวนละทานกันไป
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าท่านประธานใจดี กินต่อกินต่อ
นี่ ไปขัดห้องน้ำให้ฉันหน่อยสิ ฉันจะเข้าห้องน้ำ ฉันกลัวมันสกปรก
เออคุณคะ แต่หนูเพิ่งทำไปเองนะคะ
ก็ฉันบอกว่ามันสกปรก ก็สกปรกสิ
งั้น เดี๋ยวฉันไปล้างให้ใหม่ก็ได้ค่ะ
ฉันไม่ได้ใช้เธอ ไปล้างห้องน้ำให้ฉัน
แต่เฟิร์นเขาท้องอยู่นะคะ ถ้าเฟิร์นลื่นล่ะ
มาทำงานก็ต้องทำงานสิ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป
ออมไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปทำเองก็ได้
ดีแล้วอย่าให้ฉันเห็นว่าเธอใช้ใครไปทำแทนล่ะ
เฟิร์น เป็นไรเฟิร์น
ฉันหายใจไม่ออกฉันจะเป็นลม
เฟิร์น เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นอะเฟิร์น
เฟิร์นไปล้างห้องน้ำแล้วก็น้ำมืดเป็นลมค่ะ
อ้าวแล้วใครให้คนท้องคนไส้ไปล้างห้องน้ำกันเล่า
เออคือ
ผู้จัดการคนใหม่ค่ะ
ผู้จัดการคนใหม่ คุณมี่
ขออนุญาตนะคะ
คะ
นี่แก อีกแล้วเหรอ ฉันให้เธอไปล้างห้องน้ำทำไมมาโผล่อยู่ในห้องนี้ หรือว่าแอบอู้มานั่งเก้าอี้ท่านประธาน คราวนี้เธอไม่รอดแน่ ฉันจะเอาเธอออกจากงาน ดูสิว่าจะเอาเงินที่ไหนซื้อนมให้ลูกกิน
เชิญค่ะเชิญคุณไปบอกได้เลยค่ะผู้จัดการครั้งนี้ฉันไม่กลัวคุณแล้วเหมือนกัน
เธอ
หยุดนะคุณมี่ คุณจะทำอะไร
เออท่านประธานเออก็แม่บ้านนี่สิคะพยองมานั่งที่ของท่านประธานค่ะทำแบบนี้มันไม่ให้เกียรติท่านประธานนะคะ
ฉันเป็นคนสั่งให้เขานั่งตรงนั้นเอง แล้วฉันก็คิดว่าการที่ให้เขานั่งตรงนี้มันไม่ได้ทำให้ฉันเสียเกียรติตรงไหน
เออ
คุณมากกว่าไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานไม่ให้เกียรติสถานที่ และที่สำคัญคุณไม่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและการกระทำของคุณทั้งหมดนี่แหละถือว่าไม่ให้เกียรติฉัน
ขอโทษค่ะ
แล้วฉันจะสอนอะไรให้อย่างนะคุณมี่ ยิ่งอยู่สูงยิ่งต้องถ่อมตนเป็นผู้นำต้องนั่งในใจคนไม่ใช่นั่งทับหัวคน
ค่ะท่านประธานเข้าใจแล้วค่ะ
คุณมี่ ฉันจะลดตำแหน่งคุณเพราะคุณขาดคุณสมบัติการเป็นผู้นำจากผู้จัดการไปเป็นพนักงานทั่วไป
แต่หนูเพิ่งมาเป็นผู้จัดการวันนี้วันแรกเองนะคะ
ถ้าเธอทำไม่ได้เธอก็ไปลาออก
เออหนูทำได้ค่ะหนูทำได้ค่ะท่านประธานเฮ้ยไม่น่าเลยฉัน
ท่านจะให้งานกับคนที่เป็นคนดีเท่านั้น
ฉันเป็นคนดีเพื่อนออม
แกนะเป็นคนดี
ถ้าฉันไม่ใช่คนดี ฉันจะมีรถป้ายแดงเหรอ
แล้วมันเกี่ยวกันเหรอ
เป็นคนดีมีบารมีถึงได้มีทรัพย์สินขนาดนี้ไง
ไม่ใช่เป็นเพราะแกไปโกงเขามาเหรอ
แล้วที่แกล่ะทำให้ลูกค้าซื้อของแพงขึ้นจนต้องยกเลิกสัญญาแกมันก็ทิ้งงานเหมือนกันเหรอวะ
เช็ค
ทำไม
มิววันนี้มีแต่ขนมจีนนะ ถ้าจะเอาอาหารตามสั่งต้องรอเขาเอาหมูมาส่ง
ได้ไม่เป็นไร เออ แล้วพรุ่งนี้ล่ะทำอะไรกิน
เอาก็เพิ่งบอกไปหยกๆไงว่าพรุ่งนี้ปิดร้าน
เออใช่ ลืมเลย เฟิร์นไปงานเลี้ยงที่ออมนัดใช่ไหม
จริงๆก็ไม่ใช่งานเลี้ยงหรอก ออมให้เอางานไปเสนอออม
อืม ขอให้ได้งานนะเฟิร์น
อืม ขอบใจ เออ แล้วพรุ่งนี้มิวว่างปะ
สำหรับเฟิร์นว่างตลอดแหละ ทำไมเหรอ
หืม ปากหวาน พอดีจะให้ขับมอเตอร์ไซค์ไปให้หน่อยอ่ะ มันชอบดักกลางทางไม่อยากขับไปเอง
อ๋อ ได้ได้ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหาที่ร้านนะ เราอยากเจอเพื่อนอยู่พอดี
ขอบใจนะ แล้วใส่เสื้อให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนะ จะได้ไม่โดนเพื่อนล้ออีก
ได้
อุ๊ย ไม่ต้องว่าหรอกนะ ฉันดูที่ผลงานไม่ได้ดูที่ทรัพย์สินของเธอ โอเค โอเค เจอกันเช็ค ฮัลโหล นี่เธอสองคนนัดกันปะเนี่ย ฉันเพิ่งวางสายจากเช็คไปเองแล้วเธอก็โทรเข้ามา เธอนี่ก็อีกคนหนึ่งละ แต่งตัวยังไงก็ได้สบายๆ คิดซะว่ามาทานข้าวกันไม่ใช่มาคุยเรื่องธุรกิจ โอเคโอเคไว้เจอกันเพื่อน
คุยกับใครเหรอออม เรื่องงานพรุ่งนี้หรือเปล่า
อ๋อ บีมโทรมาค่ะ ท่านประธาน
อ๋อ โอเค
แล้วนี่ท่านประธานซื้ออะไรมาคะ มื้อเที่ยงเหรอคะ
อ๋อ พอดีผมไปอุดหนุนร้านเฟิร์นมาน่ะ
แล้วเฟิร์นเป็นไงบ้างคะ
อืม เห็นบ่นว่าไม่ค่อยมีลูกค้า พรุ่งนี้มาเสนองานก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า บริษัทเฟิร์นก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้วย
โถ น่าสงสารจัง แล้วทำไมท่านประธานไม่ให้งานเฟิร์นไปเลยล่ะคะ
ไม่ได้ เช็คกับบีมเขาก็ลำบากเหมือนกัน ได้ข่าวว่าตอนนี้บริษัทของพวกเขาโดนฟ้องอยู่ ถ้าจะแย่งทั้งสองคน <sighs> ผมน่าสงสารเขาจริงๆ
อ้าวโถเอ้ยนึกว่าหอมกลิ่นรถป้ายแดงที่ไหน ที่แท้ก็รถของเด็กเล่นนี่เอง
เช็ค อย่ามาหาเรื่องฉันนะ
เฮ้ยใครไปหาเรื่องแกบีมฉันแค่จะบอกว่า รถฉันอะของจริง ราคามันจิบจิบแค่สามล้านเองเพื่อน
โถยกระเสือกกระสนซื้อเงินผ่อนทำมาเป็นคุยของฉันอะซื้อเงินสดกับเพื่อน
หืม เอ๊ะ นั่นนั่นเฟิร์นเหรอเนี่ย
เฮ้ย จริงๆด้วย มากับมิวนี่
เฟิร์นเข้าไปข้างในก่อนเถอะเดี๋ยวประมูลงานไม่ทันเดี๋ยวรถคันนี้เราซ่อมต่อให้เอง
อืมและรีบเข้าไปนะ
อ้าวเฟิร์น นี่อย่าบอกนะว่ามาเสนองานกับออมด้วยอ่ะ
อืมใช่ทำไมเหรอบีม
แหมแหมแหม ยังมีหน้ามาถามอีกเปิดบริษัทก็เจ๊งเปิดร้านอาหารก็ไม่รอดแล้วแบบนี้ยังกล้ามาเสนองานอีกเหรอเฟิร์น
เช็คของแบบนี้ใครดีใครได้นะ
หืม
ฉันมั่ง ถามหน่อยสิเฟิร์นเธอมีดีอะไร อย่าบอกนะว่ามีดีแค่ที่มิวมันมาตามจีบ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ไอ้นี่มันตามจีบตั้งแต่สมัยเรียนหน้าด้านจริงๆ
เฟิร์นไปเถอะอย่ามาสนใจพวกนี้เลย
จะแย่งฉันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วย
คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนออมมากๆเลยนะครับที่กรุณาให้โอกาสผมมายื่นเสนองานในวันนี้ไม่งั้นบริษัทผมแย่แน่ๆเลย
ใช่ขอบคุณนะออมเธอดีกับพวกเรามากจริง
ไม่เป็นไรค่ะท่านประธานของออมท่านเป็นคนใจดี อ้าวเฟิร์น ไปโดนอะไรมาเนี่ย
อ๋อ พอดีซ่อมมอไซค์อ่ะมันเลยเปื้อน
ๆโสโครก ไม่ให้เกียรติสถานที่เนื้อตัวสกปรกแบบนี้มานั่งตรงนี้ได้ยังไง
ใช่ถ้าไม่ให้เกียรติเพื่อนออมอย่างน้อยก็ให้เกียรติฉันบ้างสกปรกสิ้นดี
เอาล่ะพอได้แล้วคนเราสกปรกแค่เสื้อผ้าแต่จิตใจอย่าสกปรกก็พอ
ครับเพื่อนออม
อืม ฮัลโหลค่ะท่านประธาน อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวแจ้งให้ค่ะ แล้วท่านประธานใกล้เสร็จยังคะ ได้ค่ะ ค่ะ
เอ่อท่านประธานท่านใกล้มาแล้วเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะ แล้วจะเอาเอกสารไปเสนอราคาไปเลยไหมคะ
เออ คงไม่แล้วล่ะ พอท่านประธานจะไม่ดูที่ราคาและผลงานแล้ว
เอ้า ไม่ดูที่ผลงานไม่ดูที่ราคาแล้วท่านจะตัดสินใจได้ยังไงล่ะครับ
ใจเย็นๆสิเช็ค ท่านบอกว่าท่านจะให้งานกับคนที่เป็นคนดีเท่านั้น
อ๋อ ฉันเลย ฉันเป็นคนดีเพื่อนออม
แกนะเป็นคนดี
ใช่ ฉันนี่แหละคนดี ถ้าฉันไม่ใช่คนดี ฉันจะมีรถป้ายแดงเหรอ
เออใช่ฉันก็มีรถป้ายแดงฉันเป็นคนดีเพื่อนออมฉันก็เป็นคนดี
เช็ค บีม แล้วมันเกี่ยวกันเหรอ
เกี่ยวสิเป็นคนดีมีบารมีถึงได้มีทรัพย์สินขนาดนี้ไง
ไม่ใช่เป็นเพราะแกไปโกงเขามาเหรอ ทิ้งงานลูกค้าเป็นว่าเล่น ถึงได้โดนเขาฟ้องขนาดนี้ไง
บีมแล้วที่แกล่ะล็อบบี้บริษัทขายอะไรทำให้ลูกค้าซื้อของแพงขึ้นจนต้องยกเลิกสัญญาแกมันก็ทิ้งงานเหมือนกันเหรอวะ
เช็ค
ทำไม
พอเลย เพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่นับมันเป็นเพื่อนหรอก เฮ้ยใครสั่งให้แกเข้ามา
ใช่ ดูเนื้อตัวมันสิ เหม็นก็เหม็น ออกไป
เฟิร์นรถซ่อมเสร็จแล้วนะ
ขอบใจมากนะมิว หิวไหม กินอะไรก่อนสิ
ใครเชิญมัน เพื่อนออมครับสรุปท่านประธานจะมาหรือยังครับผมจะได้รีบกลับสักที
ใช่ค่ะ มีแต่พวกเหม็นๆ ฉันไม่อยากอยู่นาน
เหรอ อยากเห็นท่านประธานนักใช่ไหม ได้ นี่ไงล่ะคะ ท่านประธานของฉัน
ท่านประธาน
มิว
เฟิร์นมอเตอร์ไซค์ซ่อมเสร็จแล้วไปะเรากลับบ้านกัน
เออคือท่านประธานคะ
ไปเถอะเฟิร์น ไปสิ
ไปเร็วเดี๋ยวจะพาซิ่ง
นี่แหละนะ เพื่อนอยากจะช่วยเพื่อน แต่เพื่อนมันหลงตัวเอง รับผลกรรมไปนะเพื่อน บ๊ายบาย
เฮ้ยจะทำยังไงดีบีม
เฮ้ยไม่รู้อย่ามาถามฉันรถฉันจะโดนยึดอยู่แล้ว
จำไว้นะคะ คนเราจะเป็นคนดีหรือไม่ดี ไม่ได้ดูจากสิ่งของมีค่าที่ตัวเองมีอยู่ แต่ต้องดูจากการกระทำและคำพูดของคนคนนั้นต่างหากนะคะ